Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์เลือกไม่ได้ เราเลือกให้ในเกม Genshin Impact patch 5.5 นี้ เปิดใครดีกับตู้กาชาตัวใหม่ Varesa สุดยอด DPS ทางสายทุ่มโจมตีนะ ซึ่งแป๊บเดียวใน Genshin Impact ก็เดินทางมาถึง patch 5.5 กันแล้ว ทีแรกนึกว่า patch 5.4 เนี่ยจะเป็น patch คั่นก่อนปูทางไปเมืองน้ำแข็ง ปรากฏ patch 5.5 เนี่ยก็ยังคงคั่นอยู่ยังไม่ปูใดๆนะ <laughs> คั่น 2 patch เลย ซึ่ง patch 5.5 นี้ก็มีตัวละครใหม่ถึง 2 ตัวด้วยกันก็คือ Varesa ตัวละคร 5 ดาวนะธาตุไฟฟ้าสายทุ่มโจมตีกับเอียนซันนะตัวละครที่ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น 5 ดาวนะ ปรากฏว่าเป็น 4 ดาวนะสาย buff สุดโหด พร้อมกับตัวเดดานอีก 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีตัว buff สุดโกงอยู่ด้วย ก็มาดูกันได้เลยนะฮะสำหรับคนที่เลือกไม่ได้แต่ว่ามันต้องเปิดกาชาใน patch นี้แบบข้ามไม่ได้เงี้ยก็มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็จะจัดอันดับให้ช่วงท้ายคลิปเช่นเคยนะฮะก่อนจะไปดูกันก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ และฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoVerse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richmanshop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม โอเคสำหรับตู้กาชาครึ่งแรกของ Genshin Impact patch 5.5 เนี่ย ก็มี 3 ตัวละครนั่นเองนะ ตัวละครแรกที่ต้องพูดถึงก็คือ Varesa นะตัวละครธาตุไฟฟ้า และใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ จุดเด่นก็คือการ plunging attack หรือการกระโดดทุ่มโจมตีจากกลางอากาศนั่นเอง ซึ่งถ้านับในเกมตัวนี้เนี่ย ตัวละครแนวนี้ก็จะมีเซียวกับกาหมิงที่เป็นสายนี้ โดยเฉพาะ 2 ตัว แต่ Varesa เนี่ยจะดูอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะ มีรูปแบบการเล่นที่แปลกใหม่แอนิเมชันท่าทางการโจมตีเนี่ยออกแบบมาดีมากๆ อย่างตอนใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะมีการสวมหน้ากากมวยปล้ำอะไรแบบนี้ด้วยนะ ส่วนความสามารถในการต่อสู้นั้นจะเป็นยังไงมาดูกัน ก็ต้องพูดถึงการชาร์จโจมตีก่อน เพราะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆสำหรับ Varesa ก็คือเมื่อกดชาร์จโจมตีปุ๊บ น้องจะเอาหัวโขกใส่ศัตรู และกระโดดขึ้นไปกลางอากาศ พร้อมกับทุ่มโจมตีลงมานะ โอ้โห ซึ่งมันจะไป combo กับ skill ธาตุอีกทีหนึ่งที่เวลาใช้เนี่ยน้องจะพุ่งตัวไปด้านหน้า พร้อมกับทำให้การโจมตีปกติ เป็นการชาร์จโจมตีแบบพิเศษ ที่จะออกแอนิเมชันได้เร็วขึ้นมากๆทำให้เรากดกระโดดโจมตีได้รัวๆเลยนะ แล้วก็ skill ธาตุเนี่ยจะมีอยู่2ชาร์จด้วยกัน นอกจากนั้นเนี่ย Varesa ก็จะได้รับค่าวิญญาณราตรีจากการทุ่มโจมตีศัตรูด้วย และพอได้ตัว Night Soul เนี่ยถึงระดับสูงสุดก็คือหลอดด้านซ้ายมือเต็ม Varesa ก็จะเข้าสู่สถานะพิเศษ Fiery Passion นะที่สามารถใช้ตัวค่า Night Soul เนี่ยเพื่อปล่อยการกระโดดทุ่มโจมตีที่แรงมากกว่าเดิมได้ แถมเมื่ออยู่ในสถานะนี้เนี่ยในช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากทำการโจมตีแบบพุ่งเข้าใส่ Varesa เนี่ยก็จะสามารถปลดปล่อย Elemental Burst หรือท่าไม้ตายแบบพิเศษ ที่จะทำงานแบบ auto เวลากด skill แล้วเวลาใช้ท่านี้น้องก็จะสวมหน้ากากมวยปล้ำด้วยนะซึ่งถ้าดูจากตัวอย่าง เวลาใช้ท่าไม้ตายแบบพิเศษเนี่ยมันก็จะกินหลอดพลังงานไปนิดหน่อย ไม่เพียงเท่านั้น skill ท่าเนี่ยก็ตามครรลองตัวรัดรันนะสามารถกดค้างเพื่อเข้าสู่สถานะ Sudden Onrush โดยที่น้องเนี่ยจะทำการวิ่งด้วยความเร็วสูง พร้อมกับเพิ่มค่าต้านสถานะของตัวเอง เวลาวิ่งอยู่เนี่ย Varesa สามารถทำลายสิ่งกีดขวางที่ขวางอยู่ได้ หรือกระโดดขึ้นไปสูงๆเพื่อข้ามสิ่งกีดขวางก็ทำได้เช่นกัน และใช้วิ่งข้ามน้ำได้ด้วยนะ โอ้โหท่าวิ่งนี่คือเอาฮาจัดเต็มเลย แล้วก็ไม่ใช้ท่าไม้ตายนะ Varesa จะสวมหน้ากากมวยปล้ำของเธอ เข้าสู่สถานะ Fiery Passion พร้อมกับปล่อยลูกเตะอันทรงพลังโจมตีศัตรูนะ ซึ่งอาจจะมีความสามารถเยอะกว่านี้ก็ได้นะในไลฟ์เขาบอกมาแค่นี้นับวันนี้ยิ่งให้ข้อมูลน้อยลงเรื่อยๆอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พอรู้แล้วว่า Varesa เป็นตัวละคร damage ธาตุไฟฟ้าสายทุ่มโจมตีที่เน้นยืนสนามเป็นหลักแน่นอน 100% นะแต่แค่ว่ามันจะ combo กดปุ่มยังไง ก็คอยดูละเอียดอีกทีนึง skill โดมเนี่ยดูน่าเล่นและมีความแปลกใหม่ เยอะพอสมควรทั้งเรื่องแอนิเมชันต่างๆ และโมเดลตัวละครนะส่วนทีมเนี่ยเท่าที่เดาๆนะก็น่าจะพอเล่นกับทีม Overload ได้โดยที่ตัว Varesa เนี่ยเป็น hyper carry แน่นอน หรืออาจจะเอาไปเล่นกับธาตุไม้เป็นพวกอะไรปลุกเร้ากระตุ้นพวกเนี้ยก็น่าจะได้เหมือนกัน ขอแค่มีตัว buff อวยหนักๆ หรืออาจจะเล่น mono ไฟฟ้าได้เลยด้วยซ้ำนะ Varesa เนี่ยก็ต้องมาดูพวกตัวคูณด้วยนะ เพราะ damage มันควรจะแรงมากๆเลยเป็นสายทุ่มโจมตีแบบเนี้ย และอีกตัวละครตัวหนึ่งนะตัวใหม่ในตู้ครึ่งแรกครับมันจะมีเอียนซานนะตัวละคร4ดาวเข้าตู้มาพร้อมกันด้วย เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าเหมือนกัน และใช้หอกเป็นอาวุธ ตัวนี้เนี่ยเห็นหน้าเห็นตามมาตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆใน trailer เกมเมื่อนานมากแล้วนะ ซึ่งเราก็เข้าใจว่าน้องเป็นตัวละคร5ดาวนะ แต่จริงหน้าตาก็ดูเปลี่ยนไปจากตอนนั้นนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีความสามารถในการ buff พลังโจมตีคล้ายๆกับเบนเน็ตเลยนะก็คือเมื่อกด skill ท่าเนี่ยเอียนซานจะได้รับไอตัวแต้มใน soul แล้วพุ่งไปข้างหน้าระยะทางหนึ่ง สร้างความเสียหายไฟฟ้ากับศัตรู และคล้ายๆกับ Varesa เลยก็คือเมื่อกดค้างเนี่ยจะสามารถวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็กระโดด แล้วก็วิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลได้ด้วยนะ ก็อารมณ์เป็น signature ของตัวละครเผ่านี้ และถ้าไม่ตายครับเอียนซานจะทำการปลดปล่อยการโจมตีด้วยการกระทืบพื้น สร้างความเสียหายไฟฟ้าวงกว้าง และเรียกสิ่งอัญเชิญนะ Limited Edition Kinetic Energy Scale <laughs> นี่คืออะไร ตาช่างเหรอ ลงสนามนะรออยู่ข้างเรา จะทำการ buff พลังโจมตีให้แก่ตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นด้วยวิธีต่างๆ ขึ้นอยู่กับค่าวิญญาณราตรีของเอียนซันนะยิ่งค่าวิญญาณราตรีสูง เราก็จะยิ่งได้ buff ที่ดีขึ้นนั่นเอง และไอระหว่างที่ไอทำให้ตายนี้ยังอยู่เนี่ย มันจะมีการบันทึกระยะการเคลื่อนที่ของตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นด้วย คือไม่ว่าจะวิ่งกระโดดยิ่งเคลื่อนไหวเยอะเท่าไหร่เนี่ยค่าวิญญาณราตรีก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นทำให้ buff อยู่ได้นานขึ้นด้วยนะโอ้โหสมแล้วที่เป็นตาช่างวัดพลังงานการเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วก็มี passive ที่ทำให้เมื่อตัวละครในทีมเนี่ยทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุเอียนซันเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ warming up ที่เหมือนจะสามารถ heal ได้ด้วยนะแต่ถ้าตัวอย่างเนี่ยก็จะ heal ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ คือโดยสรุปเนี่ยพอเห็น skill ในการ buff ของเอียนซันแล้วเนี่ยมันก็ดูคล้ายๆกับเบนเน็ตนะคือ buff พลังโจมตีได้และแรงตาม attack ของตัวเอง อาจจะเป็นเบนเน็ตเวอร์ชันนัดรัน4ดาวก็ได้ ซึ่งก็ดูน่าสนใจมากๆ ถ้าเข้าเกมแล้วเนี่ยปรากฏว่ามัน buff ได้แรงพอๆกับเบนเน็ตหรือได้แรงกว่า ซึ่งโอกาสไม่เยอะนะก็คิดว่าได้เป็น4ดาวที่ดีตัวหนึ่งแต่ผมเดาว่าอาจจะเป็นเบนเน็ตที่เอาไว้ใช้กับตัวละครนัดรันก็เป็นไปได้นะก็คือถ้าเล่นกับตัวละครเมืองอื่นเนี่ยก็จะเล่นเบนเน็ตดีกว่าอยู่ดี แต่ถ้าเล่นกับ Varesa อะไรเงี้ย ก็เอียนซันเนี่ยก็เป็นไปได้เลยเพราะมันไอ้นี่ด้วยไงมีบันทึกระยะการเคลื่อนที่ด้วยแล้ว Varesa นี่ก็โหพุ่งจ๋าๆเหมือนกันนะก็คือออกมา buff กันโต้งๆเลยนั่นเองนะฮะ เอาตัว4ดาวมาคู่ในตู้เดียวกันยังไม่พอเอาตัว5ดาวที่เป็นตัว buff มาคู่ด้วยโอ้โหหลังๆนี่คุณหอยหิวเงินเหลือเกินนะนั่นคือเซียนอยู่นั่นเองที่ rerun มานะเป็นตัวละครที่เรารู้กันอยู่แล้วนะว่ามีความสามารถพิเศษที่สุดคือการ buff พวกตัวละครสายทุ่มโจมตีและฮิวได้ด้วยนะโอ้โหอะไรมันจะเข้าขากันขนาดนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็เฉพาะทางมันก็เล่นได้แค่กับอาเซียวกาหมิงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เดาๆแล้วล่ะตั้งแต่มีเซียนหยุนมาว่าในอนาคตเนี่ยก็จะต้องมีตัวละครสายกระโดดทุ่มโจมตีที่ specialize มาอีกตัวแน่ๆนะเพราะดูแล้วมันยังไม่มีแบบ คู่หูคู่ใจอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ Varesa นี่ชัดเจนมากคือจงใจสุดๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดได้ตัว damage ที่ครบเครื่องแบบนี้เนี่ยเซียนหนูก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเพราะนอกจาก buff แบบโหดๆแล้วเนี่ยมันยังสามารถ heal ได้ด้วยไงทำให้เราไม่ต้องเอาสล็อตอีกอันนึงไปใส่ตัว heal แล้วก็สามารถใส่ตัว buff อีกตัวได้เช่นตัวไหนดีเช่นเอียนซันนั่นเองนะสรุปกู3ตัวเนี้ยตู้เดียวกันอะเล่นด้วยกันได้หมดเลยนะเอามาจัดตี้เดียวกันเลยนะแล้วก็เซียนอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เล่นได้กับ Varesa ตัวเดียวนะก็พอเล่นนะใช้คำว่าพอนะกับตัวอื่นได้บ้างเช่นฮูเต๋านิลุกหรือแม้แต่ไรเดนนะใครมีกาหมิงก็ใช้ได้นะพวกสื่อเวทบางตัวก็มาเล่นได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบ อะไรอะหวือหวามากขนาดนั้นแต่ถ้ากับ Varesa เนี่ยผมเดาว่าคือแบบน่าจะคู่ขากันได้ดีสุดๆเลยเพราะฉะนั้นใครอวยตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเปิดอีกตัวเนี่ยก็น่าจะคุ้มอยู่เลยแหละนะฮะ ก็เป็นตู้ครึ่งแรกนั่นเองจบไปนะแล้วก็ตู้ครึ่งหลังมีตัวอะไรบ้างมาดูกันก็คือมี Xilonen นั่นเองตัวแรกนะ Xilonen เนี่ยก็เป็นตัวที่ต้องบอกว่าอภิมหา meta อยู่แล้วนะความเก่งความโกงนี่เทียบชั้นคาซึฮะแบบสบายๆเลยความสามารถในการ buff หลักๆของ Xilonen ก็คือการลดต้านทานธาตุ 36% ครับที่ skill level 10ซึ่ง Xilonen เนี่ยเด่นกว่าคาซึฮะตรงที่ว่ามันลดต้านทานธาตุหินได้ด้วย ซึ่งคาซึฮะทำไม่ได้และ buff อยู่อย่างนานนะและเล่นกับไอ artifact เมืองนัตรันนะโอ้โห ทั้ง buff ทั้งลดต้านธาตุแล้วเรื่องความนานเนี่ยทำให้เล่นง่ายกว่าคาซึฮะพอประมาณเลย การจัดทีมเนี่ยก็อยากให้ลดต้านทานธาตุไหนก็แค่ใส่ตัวละครธาตุนั้นลงไปซึ่งก็ตรงๆอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเอาตัวละครธาตุนั้น มาทำ damage อยู่แล้วนะและถ้าไม่ตายฮิวได้ด้วยโอ้โหเป็นไง คือไอเนี่ยคือตู้ที่หลังจาก Mavuika เนี่ยคนที่เปิดเทพไฟมาแต่ยังไม่มี Xilonen เนี่ยต้องมาตามเก็บตู้นี้ 100% นะเพราะว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เล่นคู่กับเทพไฟได้อย่างดีมากๆนะทำให้เทพไฟขี้โกงขึ้นเยอะและใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้อีกจากการเปิดกลุ่มดาวนั่นเองอย่าง C2 เนี่ยก็ค่อนข้างขี้โกงมากๆนะทำให้ buff ได้มากขึ้นอีกเยอะเลยนะเช่นแบบถ้าเป็นธาตุไฟก็เพิ่มโจมตีธาตุน้ำเพิ่ม HP ธาตุน้ำแข็งเพิ่มความแรง cri ขึ้นอีกธาตุหินก็เพิ่ม damage ขึ้นไปเลยนะแค่ C0 ก็โกงมากแล้วแต่ใครมีงบแล้วเนี่ย Xilonen มาพอดีเนี่ยจัด C2 ได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่โอ้โหไม่ได้เห็น rerun มานานมากแล้ว rerun มาเดี่ยวๆด้วยไม่ชินเลยนั่นคือเวนตินั่นเองนะโอ้โหเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นที่สุดคือการรวบมอนได้ดีที่สุดในเกมโดยเฉพาะที่เป็นมอนกีกี้ตัวเล็กๆมาเยอะๆนะแค่นี้เองนะจุดเด่นของเวนตินอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีเลยนะแค่นี้เลยนะ ซึ่งก็ค่อนข้าง ชัดเจนว่าถ้าเกิดเอาเวนติมา rerun แบบนี้เนี่ย abyss ชั้น 11 12 ช่วงที่ตู้นี้เข้ามาเนี่ย น่าจะนะมีมอนประมาณ 20-30 ตัวแล้วก็ถลายเข้ามาเยอะๆทำให้ใครมีเวนติเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นั่นเองนะแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าจะเปิดเวนติมาแค่รวบมอนเนี่ยคาซึฮะก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะคาซึฮะคือรวบได้แทบจะใกล้เคียงกันเลยเวลาใน abyss อ่ะมันก็ไม่ได้มาทีละเป็น10 10หรอกมันก็มาสักทีละ 7-8 ตัว 6 ตัวบ้างซึ่งคาซึฮะเนี่ยรวบทีละ wave ทีละ wave เนี่ย ก็ได้เหมือนเวนติไม่ได้ต่างกันนะแต่ถ้าใครแบบเอ้ยอยากเก็บสะสมตัวละครอาคอนอยากแบบลองดูซิว่าถ้าไม่ตายเวนติมันจะขนาดไหนอยากลองสัมผัสกับตัวเองเนี่ยก็ลองเปิดมาได้ถ้าเงินเหลือนั่นเองนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นโดยสรุปลำดับความน่าเปิดนะ patch นี้ก็ไม่ได้ยากมากอันดับหนึ่งนั่นคือ Xilonen แน่นอนนะคือแน่นอนแบบห่างจากตัวอื่นเลยเพราะมันคือตัว buff ที่ meta มากอะ buff โหด buff ดีแล้วก็การันตีการใช้งานจริงแล้วมาสักพักแล้วนะประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ3 patch แล้วนะ ไปได้แทบทุกทีมในเกมเลยยิ่งทีมนั้น run นี้ยิ่งโกงนะเพราะฉะนั้นเปิดเถอะไม่ว่าจะตัวเก่าตัวใหม่นี่ตัว buff แบบนี้เนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะไปได้อีกยาวนะฮะ ถึงแม้จะมีพวกคาซึฮะฟรีไนแล้วก็ตามแต่ตัว buff เนี่ยเท่าที่ดูคือยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะมันไม่ได้เชิงถึงกับแย่งกันขนาดนั้นใครมีเทพไฟ Mavuika นี่กลายเป็น must เลยก็คือต้องเปิดเลยนะมาเล่นคู่กับ Mavuika ด้วยนะ ทีนี้อันดับถัดลงมาเยอะนิดนึงก็คือ Varesa กับเซียนหยุนนะนี่ให้คู่กันไปเลยเพราะว่าเขาขายเป็นแพ็คคู่ แต่ว่าแน่นอนว่าอาจจะให้คะแนนตัวใหม่มากกว่านิดนึงเพราะเราสามารถเปิด Varesa แต่ว่าไม่เปิดเซียนหยุนก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่นคู่กับตัวไหนนะท่านนั้นนะ <laughs> เพราะตัวหนึ่งมันตัว damage สายทุ่มโจมตีอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว buff สายทุ่มโจมตี คือด้วยความเกรียนของการออกตู้ออกตัวมาแบบเนี้ยถ้าใครอวย Varesa เนี่ยถ้าจะให้มันคุ้มอ่ะแล้วไม่มีเซียนหยุนก็ต้องเปิดด้วยถูกไหม ใครที่มีเซียนหยุนแล้วอาจจะง่ายหน่อยเพราะว่าแค่เปิดเพิ่มหนึ่งตัวก็ลงล็อกเลยแต่ใครที่ยังไม่มีสักตัวหนึ่งอย่าง lakoi เองเนี่ย ก็ข้ามคู่ไปเลยน่าจะง่ายกว่า เหมือนก็ต้องเลือกระหว่างข้ามคู่กับเปิดคู่อย่างเงี้ยข้ามคู่น่าจะง่ายกว่านะแต่ใครที่เลือกเปิดเนี่ยก็จะได้ของแถมด้วยคือเอียนซันนั่นเองก็เป็นตัว4ดาวเป็นตัว buff ที่โอเคตัวหนึ่งก็จะได้แถมมาเพราะฉะนั้นก็ไม่เลวนะสำหรับคนที่แบบยิ่งมีเซียนหยุนอยู่แล้วเนี่ย Varesa จะคุ้มมากขึ้นนิดนึงนะฮะ แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยก็คือเวนตินั่นเองนะคือตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วสำหรับเทพลมของเราดีแค่รวบมอนแค่นี้จริงๆ buff อะไรไม่ได้เลยนะคือเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไงเดี๋ยวนี้ตัวธาตุลมอย่างน้อยมันต้อง buff ได้บ้างอ่ะมันก็เปลืองสล็อตทีมนะถ้าเอาตัวใส่เข้าไปแค่รวบอย่างเดียว พอจะทำให้อวยเนี่ยไปรอเปิดคาชะดีกว่านะ buff ได้ด้วยนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ใน patch 5.5 ของเกม Genshin Impact นะก็หวังว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันไปแผ่นนี้เนี่ยก็เป็นแอบจะเป็น patch filler นิดนึงใครที่ไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยก็พอเข้าใจได้นะแต่ใครที่เฮ้ยไม่ข้ามสักแผ่นช่วงนี้เนี่ยก็เปิด Varesa ไปเล่นแก้เบื่อพลางๆก่อนมือน้ำแข็งมาได้นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะและอยากดู topic ไหนอีกจากช่อง Lakoi Play กับเกม Genshin Impact หรือ Star Rail นะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับทุกคนวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย